สวัสดีครับ กลับมาพบกับ InvestDD อีกครั้งนะ ประจำวันที่ 27 สิงหาคม 2567 วันนี้ก็กลับมาอัปเดตตลาดหุ้นของต่างประเทศ เริ่มที่อเมริกาเนอะ อเมริกาเมื่อวานก็ปิดผสมผสานเนอะ ดาวโจนส์ปิดบวก S&P กับ NASDAQ ปิดติดลบ ดาวโจนส์เมื่อวานก็ปิดที่ 41,240.52 จุด บวกขึ้นมา 65.42 จุดนะ ก็คือเพิ่มขึ้นมาประมาณ 0.16% ส่วน S&P ติดลบไป 17.77 จุด ปิดที่ 56,116.84 จุดนะ ก็คือคิดเป็นเปลี่ยนแปลงไปลบไป 0.32% ส่วน NASDAQ ปิดที่ 17,725.77 ลดลงมา 152 จุดนะ โดยที่หลักๆก็คือของกลุ่ม NASDAQ ที่ลดลงมาก็คือ Nvidia เลยนะ เมื่อวาน Nvidia ก็ลดลงมา 2.25% นะ ก็เดี๋ยวเราก็ดูกันไปว่า จะเป็นยังไงกันบ้าง ก็ดาวโจนส์เนี่ยก็คือจุดเฝ้าระวังก็คือบริเวณ 40,000 จุดนะ ถ้าไม่หลุดก็ไปต่อ นะ แต่ถ้าใครรับความเสี่ยงไม่ได้ก็ถ้าหลุดประมาณสัก 40,500 อยากจะ stop loss ก็ได้เลยนะของดาวโจนส์ อ่ะต่อไปกันที่ราคาน้ำมันกันบ้างนะ ส่วนราคาน้ำมันก็ตามที่เคยคุยกันไปแนวต้านคือ 75.95 ถ้าผ่านมาได้ก็ลุ้นไปต่อนะ ก็เมื่อคืนก็เลยปิด เมื่อคืนWTI ก็เลยปิดไปที่ 77.42 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะ ก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ 2.59 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะ อันนี้คือของน้ำมันดิบ WTI แนวต้านของ WTI Target ถัดไปก็คือประมาณแถว 78.36 นะ ก็คือบริเวณ Fibo 78.6% นะ ตอนนี้ก็คือ จุด stop loss ก็จะถูกขยับมาเป็น 75.93 นะ ถ้าจำง่ายๆก็คือถ้าหลุด 75 ก็ควรจะ stop loss นะสำหรับราคาน้ำมัน นั่นเอง แต่ถ้าสมมุติว่าไม่หลุด ก็คือน้ำมันก็ยังสามารถขึ้นไปได้ต่อนะ โอเค โดยมี target อยู่ที่ประมาณ 80 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนั่นเองนะสำหรับราคาน้ำมัน WTI อ่ะไปกันต่อที่ทองคำทองคำของ GoMEX ของ GOMEX นะ Gold Future ของ COMEX ก็ตอนเช้านี้ก็อยู่ที่ 2,547.2 จุดนะ ตอนนี้แนวต้านของทองคำเนี่ยก็อยู่บริเวณ 2,560 ถึง 2,570 นะ ถ้าผ่านไปได้ก็คือลุ้นไปต่อ แต่ถ้าผ่านไม่ได้แล้วหลุด 2,520 ก็ควรจะ stop loss นะ จุด stop loss ของทองคำก็คือ 2,520 แต่ถ้ารับความเสี่ยงได้ก็ stop loss แถวแถวบริเวณ 2,505 นะ อันนี้คือของทองคำ ก็มาอัปเดตประมาณนี้ก่อนสำหรับต่างประเทศ แล้วเดี๋ยวมาอัปเดตในประเทศกันอีกทีหนึ่งนะ โอเค งั้นวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย